ตกเขาตกเขาตกเขา
ว้ายเฮ็ดจังไหนน้อคือตกเขาตกเขาว่าสั่น
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีๆก็ตกเขาไม่รู้จะทายังไงดี
โอ้ยตกเขาเรื่องซ้ำนี่เอานี่ไปท่าเดี๋ยวก็หาย
หาจริงๆเหรอ
จริง
ขอบคุณมากนะ แซ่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 โอ๊ยแซ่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 
เป็นหยังอีกเนาะบาดนี้เป็นหยังอีกโวยวายเสียงดังมาแต่ไกล
ก็ทายาแล้วมันแซ่แซ่แซ่
เอ้ากระแสเป็นธรรมดานั่นละแผลที่ฟกซ้ำดำเขียวท่าเดียวก็สิดีขึ้นดอกนั่นละอยู่ดีบ่ว่าดีหาเรื่องใส่เจ้าของปีนหน้าปีนหลังเขาดีๆที่ล่ะหาเรื่องเจ็บตัวเองแท้ๆ
ฉันไม่ได้ตกเขาแบบนั้นฉันหมายถึงตกเขาตกเขาไม่ใช่ตกเขา
ฮะอันใดก็ตกขาวบ่แม่นตกเขา
ใช่ ตกเขาไม่ใช่ตกเขา
โอ้ อ้าวกำละบาดนี่สิบ่เสียให้มันหูไปติล่ะสมแน่นี่ล่ะไผบอกให้เว้าบ่ซัดเองเอานี่แก้ตัวไหมเอาเคหน้าพัดไปกิน2แคปซูลก่อนนอนปัญหาตกเขาโอ้บ่แม่นตกขาวสิเบิดไปรวมถึงรอบเดือนที่มาบ่เป็นปกติมีกลิ่นอับจากภายในซ่องคอดขยายตัวบ่ฟิตบ่กระชับหน้าอกหน้าใจย้อนย่านผิวพรรณหยาบกร้านบ่มีสาบสาวกลิ่นโตรุนแรงเข้าสู่ภาวะไว้ท้องมีฝ้ากระจุดด่างดำเป็นสิวรักษายากกินเคหน้าพัดก่อนนอน2แคปซูลรับรองเศร้าเข้าใจบ่ที่บอกนั่น
กินแล้วไม่แสอีกนะ
บ่มีแสบมีแต่สีแสบไปนะเคหน้าพัดสมุนไพรสกัดแท้บ่มีผลข้างเคียงกินแล้วมีแต่สีดีกับสีดีจำไว้
ขอบคุณมากนะคะกินแล้วตกขาจะได้หายจะได้สวยขึ้นจะได้ฟิตฟิตฟิต
ฮะอีหยังนะฟิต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 เปี้ยแม่นบ่ว่าหันเนี่ย
ใช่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 ฟิตเปี้ยฟิตเปี้ย
เว้าอีหยังให้มันชัดแน่ขี้ข้านแปลจักในว่าความหมายน่ะมันเป็นแนวใหม่หูบ่
<laughs> ก็พูดไม่ชัดเนาะ
นั่นละเฝ้าหาสามีคนไทยได้แล้วด่วนเลย